วันนี้ เอาเจ้า bmw ห้าสองศูนย์ ดี g สามสิบ นะครับโฉมปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มาบำรุงเครื่องยนต์นะครับบำรุงอะไรนะครับ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าสำนักเลยดีกว่านะครับ หลายท่านก็คงทราบนะครับจากคลิปก่อนๆนะครับของบกว่า bmw นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับบกซื้อมือสองมานะครับ ระยะประมาณ หนึ่งแสนกิโลจริงๆก็คือ เก้าแสนปลายๆนั่นแหละนะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางมาแสนต้นๆแล้วนะครับ แสนต้นๆแล้วนะครับรถปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ปลายปี หนึ่งเจ็ด นะครับจด หนึ่งแปด ก็เป็นโฉม ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ bmw นะเป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับเทอร์โบเทอร์โบเดี่ยวนะนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบ flushing เปลี่ยนกรองเกียร์ไปแล้วที่ระยะแสนโลนะครับเดี๋ยววันนี้มาบำรุงอะไรนะครับไปชมกันครับ เจอกับเจ้าสำนักพอดีครับพี่ปูสวัสดีครับผม
ครับ
อ่าพี่ปูครับวันนี้นะครับ ผมก็มีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์จากพี่ปูมาพอสมควรนะครับคันนี้ bmw
ครับ
นะครับจะมาเปลี่ยน Motor Oil Saver ตัวนี้นะครับอ่ะพี่ปู
ครับ ใช่ครับ
ทำไมเราต้องบำรุงตัวนี้สารตัวนี้ของ Liqui Moly ช่วยอะไรครับผม
เอ่อตัวนี้ Motor Oil Saver นะฮะก็จะมีส่วนในช่วยช่วยในเรื่องของการบำรุงซีล นะฮะ
ครับ
พวกที่ว่าเป็นปลอกพลาสติกให้เกิด
ซีลซีลก็คือยาง
ยางครับ
และอาจจะมีหุ้มด้วยอะไรพลาสติก
พลาสติก
อ่ามีเหล็กไหม
นะ อ่าก็มีอย่างอย่างเช่นยางหมวกวาล์วเนี่ยมันจะมีทั้งยางทั้งเหล็กนะฮะ
อ่า อ่าครับ ครับผมครับ
ครับก็ก็จะมีอยู่นะครับ
หมายถึงในห้องเครื่องของเราเนี่ยนะครับในห้องเครื่องรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ในรถแต่ละรุ่น ครับ
จะมีพวกซีล
ซีลโอลิงพวกนี้ต้องมี
ซีลยาง โอริงถ้ามองง่ายๆก็เป็นพวกเหมือนกับหนังยางดำๆนะครับยางดำๆเป็นวงๆเอาไว้ทำอะไรครับพวกซีลพวกโอริงพวกนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ อ่าพวกกันน้ำมงน้ำมันบ้างนะฮะ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องระบบในเครื่องยนต์
ครับ
ครับจะเป็นอย่างนี้ก็จะมีซีลข้อเหวี่ยงหน้า ข้อเหวี่ยงหลัง
ครับ
ซีลเราลิ้น ข้างบนข้างล่างอะไรอย่างนี้ก็ต้องมี
ซีลพวกนี้มันคือมันทำหน้าที่ป้องกันน้ำมันเขาเรียกว่าไหล
ซีล ไหลใช่ครับ
เขาไม่อยากให้ไหลไปอีกข้างหนึ่งใช่ไหม
มันมันไม่ใช่ฮะคือคือมันกันเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเพลาเราลิ้นต้องหมุน
อ่า
ต้องหมุนนะมันก็จะมีอ่าบางบางรุ่นก็อาจจะมี roller ก็คือเป็นลูกปืน
ครับ
นะครับระบบ roller ก็มี
อืม
จำเป็นต้องหมุนเพื่อว่ามาต่อกับ
ครับ
เฟืองข้างหน้า
อืมครับ
ในการใส่สายพานราวลิ้นหรืออะไรอย่างนี้
อ่า ครับผม
ครับหรือในการปรับตั้ง
ครับ
แคมชาร์ปองศาอะไรอย่างนี้มันมันต้องมีอยู่แล้วฮะทุกรุ่น
อืม คือถ้าซีลมันรั่ว
ครับ
ซีลมันเสื่อมผลที่ตามมาคือ
น้ำมันมันก็จะไหลซึมออกมา ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้ายังดียังพอมองเห็น
อ่า ครับ
บางรุ่นก็อาจจะมองลำบากนะเนื่องจากมีฝาครอบวาล์วมีฝาพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยคลุมไว้หมด
ครับ ครับ
ข้างหลังยิ่งมองยากเพราะมันติดผนังห้องเครื่อง
อืม ครับ
คราวนี้ บางคันเนี่ยจะเห็นอีกทีก็คือหลังจากใช้ไปนานๆนะอายุเยอะแล้ว พอขึ้นห้อยโอ้โหน้ำมันไหลเต็มไปหมดเลย
อืมเราจะมักเห็นรถที่มีอายุเยอะๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับไอ้
ใช่ครับ
ย้อยตรงนั้นบ้างย้อยตรงนี้บ้างนะครับยิ่งยกเครื่องขึ้นมา
ใช่ครับ ข้างเครื่องข้างหน้าซ้ายขวาไหลเยอะหมด
อ่า อ่าอ่าซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับต้องไปหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วผมได้ยินมาเนี่ยครับอย่างเช่นสมมติซีลคอหลังเนี่ยมันคืออะไรพี่พี่บูล
ซีลคอหลังก็คือซีลที่ติดอยู่กับเกียร์
อืม
นะซีลข้อเหวี่ยงหลัง อ่ามีหมดไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีค่อนข้างที่ว่าจะครบ
ครับ ครับ เห็นเขาบอกว่าถ้าซีลตัวนี้มันเกิดเสื่อม
ครับ
แล้วน้ำมันอะไรจะรั่วออกมาฮะ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องจะรั่ว
<laughs> ใช่
รั่วออกมาแล้วจะซ่อมซีลตัวนี้เฉพาะซีลตัวนี้ตัวเดียวกลมๆใช่ไหม
ครับ ฮะ
วิธีการเขาบอกฆ่าช้างเอางาเลยเหรอเพราะอะไรครับ
ใช่ครับมันต้องยกเกียร์ออก
ต้องยกเกียร์ลงเลย
ต้องยกเกียร์ลง
ครับ
ครับเพื่อว่าจะเอาซีลตัวหนึ่งอ่าอ่ะสี่ห้าร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่รุ่นรถ
คือซีลราคาหลักร้อย
ใช่ครับ
นะครับแต่ค่าแรงเนี่ยหลายพัน
หลายพัน
เพราะว่ามันต้องเอาเกียร์ลงทั้งลูกเลยใช่ไหมฮะเขาถึงเรียกว่า
ใช่ครับ ฮะ
พอบอกเปลี่ยนซีล ลูกค้าอาจจะถามว่าเปลี่ยนซีลเท่าไหร่อ๋อพอรู้แล้วมาราคาซีลไม่กี่ร้อย
ใช่ครับ
ช่างก็เริ่มอึดอัดแล้วเนาะไม่อยากจะบอกว่าค่าแรงมันแพงใช่ไหมประมาณนั้นนะ
ฮะ ครับ คือขั้นตอนมันรื้อเยอะไง
ครับ
ถอดน็อตหัวหมูถอดชุดควบคุมแบตเตอรี่
ครับ
ด้ามเกียร์ก็ต้องถอดเพลากลางก็ต้องถอดคานแท่นเกียร์ก็ต้องถอด
อืม ครับ
นะมันมันต้องถอดเยอะมากอ่ะรื้อเยอะ
บางอู่ถึงขั้นถ้าคุยกันไม่ลงตัวเรียกว่าไม่อยากรับงานก็มีใช่ไหมไม่อยากรับงานก็ดีนะฮะ
เขาก็ไม่ทำ ใช่ครับ ครับ คือเขาก็เขาก็เข้าใจว่าเฮ้ยรื้อง่ายๆแต่จริงมันไม่ใช่
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะแล้วถ้ามันรั่วก็คือก็ต้องรื้อค่าช้างเอางาหมายความว่าต้องยกเกียร์ลงเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเปลี่ยน ถึงขั้นนั้นมันมีตัวหนึ่ง
ครับก็คือ
ก็คือบำรุง
อ่าบำรุง
ใช้ตัวนี้
Motor Oil Saver นะ
มันจะไปทำอะไรฮะยางที่มันเริ่มแข็งใช่ไหม
ตัวนี้ อ่ามันจะไปทำให้เกิดความยืดหยุ่น
อืมอืม
นะ โดยที่ว่าหลังจากที่ว่าเติมลงไปแล้วเนี่ย ประมาณสักห้าหกร้อยโลขึ้นไป
ครับ
จะเห็นเริ่มเริ่มเห็นประสิทธิภาพของอ่า Motor Oil Saver ตัวนี้
ครับ
นะฮะ
คือมึงยังไงมันจะไปกระตุ้นให้ยาง
ใช่ครับมันมันเริ่มนุ่มนุ่มขึ้น
อ่านุ่มๆขึ้น อ๋อ
มีความยืดหยุ่นขึ้น
อ๋อเหมือนครีมทาข้อศอกอะไร
ใช่ครับ <laughs> เหมือนกัน
<laughs> ที่มันแข็งๆแล้วทาแล้วมันจะนุ่มขึ้น
มันจะนุ่มขึ้น
อ่าผมเปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ น้ำมันเครื่องพอมันยางยางมันเริ่มมีการขยายตัวหรือว่านุ่มขึ้นเนี่ยมันฟูขึ้น
อืมอืม ครับ
น้ำมันเครื่องก็ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้
ครับ
ครับ
น้ำยาตัวนี้พูดง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีล นะครับหรือพวกโอริง จุดทุกจุดที่น้ำมันเครื่องไหลไปสัมผัส
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีอะไรบ้างครับที่ที่อยู่ใน
ครับ ก็ส่วนใหญ่หลักๆเลยนะที่ว่า
ครับ
ทั่วๆไปเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีซีลเข้าเหวี่ยงหน้าเข้าเหวี่ยงหลังนะฮะ
ครับ
เพลาเราลิ้น
อืม
หลักๆตรงนี้ก่อนเลยครับ
ครับอ่า
ที่เหลือมันก็จะเป็นรถ รุ่นใหม่ที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องมี oil warmer
ครับ
ก็จะมี โอริง ที่ว่ามันไปแปะใช่ไหม
อืม อ่าอ่าอย่าง บี เอ็ม คันนี้มี oil warmer และมี
ครับ
oil เกียร์ด้วย
ออยเครื่องด้วยใช่ไหม
อ่า oil เครื่องด้วยครับ
มันก็จะเข้าไปวิ่งวิ่งเข้าไปหาไอ้ตรงนี้ด้วยบำรุงซีล
ครับ อืม
ป้องกันการรั่วของออยออยเครื่องยนต์
ครับ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเกือบทุกๆอย่างเลยที่น้ำมันเครื่องไหลไปสัมผัส
ไหลไปสัมผัส
เพราะกำลังจะบอกว่าถ้ารถอายุเยอะขึ้น ถ้าเราดูแลที่ดีเราก็จะหนี ผมพูดอย่างนี้ถูกไหม เราก็จะหนีการรื้อเครื่องยนต์
ใช่ครับ
ให้นานขึ้น
ครับ
แน่นอนการรื้อเครื่องยนต์เนี่ยหนีไม่พ้นอยู่แล้ว
ครับ
ที่จะต้องยกเครื่องมาเขาเรียก โอเวอร์ฮอล หรือ
โอเวอร์ฮอล
นะครับอาจจะเป็น
ใช่ครับ
สิบห้า ปี ยี่สิบปีหรือ
ใช่ครับ
สิบ ปีนะครับ บางคันอาจจะเร็วหน่อย
อ่า อ่า
นะฮะ แต่ขึ้นอยู่กับการบำรุง ถ้าบำรุง ได้ดี บางคันอาจจะไปรื้อเครื่องอีกทีที่ ยี่สิบ ปีเลย
ครับ
นะฮะ
คือคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากรื้อ
อ่า
นะ
บอกตรงผมไม่อยากรื้อพี่ภู
คือ แล้วก็เป็นรถยุโรปด้วยบางทีเนี่ยจับตรงไหนเป็นแตกเป็นกรอบเป็นหักใช่ไหมก็เลยต้องมีเหมือนแค่เหมือนแค่ว่าน้ำยาพวกนี้เขาเรียกเคมีบำบัด
อ่า ครับ อ่า อ่า
นะเข้าไปช่วยเรื่องระบบหัวฉีดบ้าง แรงกดแรงหั่นแรงเฉือนก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ครับ อ่ะล้างคราบขมงเขม่าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ่าคือบำรุงในเครื่องเนี่ยหลีกหนีการ
ครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เยอะเยอะมากครับ
ยกเครื่องออกมาเปิดฝาเปิดวาล์วเปิดสูบ
ครับ
เสื้อสูบนะครับ อ่า อะไรต่างๆฝาสูบนะครับทุกๆอย่างนะครับ
ใช่ครับ
มาโอเวอร์ฮอลต่างๆ คือหลีกหนีนะฮะก็คือใช้ตัวนี้แค่กระป๋องเดียวใส่เข้าไป
ใช่ครับ
แล้ววิธีการใส่นี้คือทำไงครับผม
ครับ ก็อ่าถ้าจริงๆเนี่ยก็คือใส่กับน้ำมันเครื่องใหม่
อ่าอ่า
นะฮะเพราะมันจะได้วิ่งได้ยาวแล้วก็ฟื้นฟูไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยหลายหลายคันที่ใส่ไปนะ ก็ต้องมาคุยกันก่อน
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเออน้ำมันหลังจากพอใช้ไปห้าหกร้อยโล มันเริ่มแห้ง
ครับ
มันเริ่มแห้งฝุ่นก็จะวิ่งเข้าไปเกาะแทนละ
ครับ
ก็แสดงว่าเออโอเคถ้าอย่างนี้ใช้ได้
อืมอืม พอดีตอนที่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมลืมใส่ตัวนี้ แต่ว่าผมวิ่งไปประมาณ อ่า สามพันกว่าโล
ครับ
นะครับ ประมาณ เอ้ย อาจจะไม่ถึงอ่ะ อย่างเงี้ย บางคนเขาลืม แต่ว่าพอดีเขาดูคลิปอย่างเงี้ย เขามาใส่ตัวนี้ก่อนได้ไหม แต่ระยะน้ำมันเครื่องยังเหลือต้องเป็นหมื่นโลเงี้ย
ได้ครับเพราะว่าหนึ่งนะเอ่อเนื่องจากที่ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องก็ยังสูงอยู่
ครับ
นะแต่ถ้ามาถามผมว่า
อืม ตอนที่น้ำมันเครื่องมันด้อยไปเต็มที่แล้ว
เฮ้ยผม มันด้อยไปแล้วอย่างนั้นใส่แล้วมันไม่เห็นอะไรไง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็กลายว่าเอาชิ้นเนี่ยทิ้งละ
นะครับ อ๋อ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นให้ดีที่สุดตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับ แต่สมมุติว่าบางคนเพิ่งดูคลิปนี้บอก เฮ้ย น้ำมันเครื่องฉันเพิ่งเปลี่ยนไปประมาณสัก สองพัน โล นะฮะสามพัน
อย่างนั้นได้
โลดูคลิปนี้แล้วฉันอยากจะใส่บ้างดีกว่า
ครับ
นะครับ บางคนมีรถยุโรปนะครับที่บ้านเก่าเก็บ มันมีทั้งเก่าเก็บกับตั้งใจจะเก็บยาว
ใช่ครับ
อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ก็ถ้าบำรุงตั้งแต่ตอนนี้โอกาสที่จะซ่อมบำรุงหรือเครื่องก็จะ นะนานขึ้นนานขึ้นนะฮะโอเคนะครับผมอ่าเราจะทำยังไงพี่ปูคราวนี้เราต้องวัดน้ำมันเครื่องเก่าก่อนไหม
ต้องครับ วัดครับ เพราะว่าตัวนี้ปริมาณมันมันก็คือสามร้อยมิลลิลิตร
นะฮะ ต้องดูดออกไหม
เดี๋ยวจะต้องดูก่อนนะ
ครับผม
อันเดี๋ยวเราวัดน้ำมันเครื่อง
อันนี้นะครับของผมนี่ถ้าใครเห็นเครื่อง bmw คันนี้ของผมนี่อาจจะงงนิดหนึ่งว่าเฮ้ยนี่มันเครื่องเหรอฝาครอบไปไหนส่วนตัวผมนี่ไม่ชอบมีฝาเครื่องนี่ผมเก็บไว้ที่บ้านนะไอ้ฝาที่มันครอบแล้วมันเห็นเขียนว่า bmw เนี่ยมันดูสวยดูหรูแต่มันอมความร้อนนะครับส่วนตัวผมนี่มันอมความร้อนนะครับ ผมก็เลยถอดไอ้พวกนี้ออกไอ้พวก
ตามมาแม่งวางไว้นี่
อะไรนะพวกสักหลาดพวกอะไรหุ้มหน้าเครื่องเนี่ยมันมีอีกอันนึงนะผมก็รื้อออกอีกเพราะความร้อนไม่ออกครับหิมะบ้านเราไม่มีอะนะมันมีแต่ความร้อนนะผมก็รื้อไอ้ตรงแผงหน้านี้ออกมาทำให้เห็นเนี่ยครับพวกมูเล่ต่างๆชัดเจนปกตินี่สักหลาดจะบังหมดเลยนะนะครับมันจะไม่เห็นนะมูเล่นะฮะ นี่อันนี้ก็เดิมๆข้างหลังนี่ผมก็รื้อออกนะอ่าแต่ว่าเก็บไว้อยู่อันนี้การวัดน้ำมันน้ำมันเครื่องนะบางคนไอ้แผงตรงนี้มันครอบอยู่ยังไม่รู้เลยที่วัดน้ำมันเครื่อง บี เอ็ม มีหรือเปล่าเพราะว่ามันบังตาไว้อยู่นะฮะ
ครับ
ข้อเสียก็คือเสียงมันจะดังนิดนึงแต่ผมรับได้ครับผมต้องการให้ความร้อนมันออกนะ เดี๋ยวเราจะใช้นี่ครับผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly จากประเทศเยอรมันนะครับ Motor Oil Saver นะครับตัวนี้บำรุงพวก ซีลยางโอริงอะไรต่างๆนะครับ ตกกระป๋องเท่าไหร่พี่ปู
หกร้อยห้าสิบครับแล้วก็ใช้กับน้ำมันเครื่องได้ทุกเกรดนะ
หกร้อยห้าสิบบาท อ่าเบนซินดีเซล
เบนซินดีเซลได้หมดแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเติมดีไม่ดีก็ใช้ได้
ได้หมด อ่าอ่า อ๋อน้ำมันเครื่องไม่จำเป็นต้องของ Liqui Moly ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับจะเป็นของเกรดอะไรก็ได้น้ำมันเครื่องอะไรเอาอันนี้ใส่ได้หมด
ครับ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นคุณจะขับรถเก๋งรถกระบะนะครับรถมากปีรถยุโรปนะแต่ผมแนะนำนะครับรถยุโรป แนะนำใส่นะครับแนะนำใส่ซะนะครับเพราะว่ารถยุโรปเนี่ยพูดตรงๆนะครับเวลามันซ่อมบำรุงทีมันค่อนข้างที่จะ ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากนะครับ คันนี้รถสภาพห้าปีนะครับ ก็ ซื้อมือสองมาแล้วก็มาบำรุงเองนะครับหมด บี เอส ไอ พอดิบพอดีแล้วผมก็ไม่ได้ต่อ บี เอส ไอ กับเขาด้วยนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนไฟคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เคมานะครับไฟคู่หน้า อันนี้กำลัง ช่างอะไรทำไมครับดูด
ครับกำลังจะดูด
ดูดออกเลยเหรออ่าโอเค ดูดออกสามร้อยมิลลิลิตร ต้องดูดออกนะครับดูดออกสามร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับสามร้อยมิลลิลิตรคืนเข้าไปนะ ตอนนี้พี่ปูกับช่างอังก็กำลังจะดูดนะครับผม น้ำมันเครื่องนะครับออก ก็ต้องใช้ตัวถังดูดนะถังดูดในการดูดออก เราจะรู้ได้ไงเขาดูดออกสามร้อยเราดูที่โหล ใช่ไหม
กะเอาครับคร่าว
อืม
ได้เลยเปิดวาล์วได้เลยอ่ะ ขึ้นละ
ก็มาละ
เปิดเยอะไปเลยก็ได้อ่ะ เฮ้ย อ่ะปิดเลย ยกยกยกขึ้นมามันจะได้
เราก็กำลังจะเติมนะครับ น้ำยานี้ก็โอ้มันใสๆอย่างนี้เลยนะครับ
อ่าลักษณะของน้ำยาจะเป็นสีเหลืองใสครับ
ใสดูไม่ค่อยข้นมากเท่าไหร่
ใช่ครับ
แล้วมันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวเช่น ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ความหนืดของตัว น้ำมันเครื่องมันจะหายไปไหมครับ แต่ของเดิมที่ผมเติม ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ของ Liqui Moly อยู่แล้วอ่าอ่าแล้วพวกนี้มันจะไปทำให้ความหนืดของ
ครับครับ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมัน อ๋อไม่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 ครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วมันจะมีพวกจริงๆ Liqui Moly เนี่ยมันจะมีอีกผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์นะ
ครับ
เวลาสมมุติว่าลูกค้าเขาซื้อไปเขาใส่เซอร์เทคเข้าไปอีกเขาใส่นู่นใส่นี่อีกก็ต้องหักไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันมันมัน
ไม่งั้นมันจะเกินน้ำมันเครื่องมันเกิน
ไม่ใช่มันไม่ค้านกันเหรอครับใส่ใส่ต้องหลายกระป๋องใส่นี่กระป๋องหนึ่งใส่นั่นกระป๋องหนึ่ง
อ๋อ มันมันอย่างเงี้ยคือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีสารเคลือบอย่างพวกสารเคลือบเครื่องยนต์นะที่ว่า ลดเรื่องความร้อนอุณหภูมิแรงกดแรงหันแรงเฉือน
อ่า
มันจะ cover อยู่ในตัวเดียวกัน
อ่า
นะตัวหนึ่งละ
ครับ
จากนั้นปุ๊บอย่างบางคันเนี่ยไม่รั่วไม่ซึม
อืม
ก็ ไม่จำเป็นที่ต้องใส่
อ่า
นะแต่ถ้าเชิงป้องกันก็ดีนะหรือจะครั้งเว้นครั้งในครั้งนี้ใส่ซิลาเทคครั้งต่อไปใส่ตัวนี้
อ่า อ่า อ๋อโทษทีฮะอันนี้มันจะหายไปกับน้ำมันเครื่องที่ถ่ายข้างหน้า
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมควรจะใช้ทุกครั้งไหมฮะ
ครับ คือคืออย่างรถบกเนี่ยควรจะครั้งเว้นครั้งดีกว่า
อ่าครั้งเว้นครั้งนะครับ
ครับเพราะว่าเนื่องด้วยรถยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่ว่าความร้อนค่อนข้างสูง
อืม
นะก็คือควรจะเติมพวกสารเคลือบเนี่ยผมว่าจะดีกว่า
ครับอืมทำไมรถยุโรปถึงความร้อนสูงพี่โบ
มันหลายอย่างครับ
ครับอืม
หลายอย่างเพราะว่าด้วยโครงสร้าง เมืองเขาเมืองหนาว
อ่า
นะ อย่างเบนซ์เนี่ยขึ้นทะลุเก้าสิบแต่บ้านเราเนี่ยที่ฟอร์ดก็ไม่ใช่เล่นละ
อืมอืม
นะฮะฟอร์ดก็ก็ไม่ใช่เล่นฮอนด้าตัวใหม่ก็ไม่ใช่เล่น
โอ้ยิ่งเขาหุ้มมาตั้งแต่แรกอะที่ที่ผมเห็นเนี่ยนะมันหุ้มไอ้อะไรนะไอ้ฝาครอบเนี่ย
ครับ สักกลาดนะ อ่า
หนาๆที่มันเขียน bmw นะอ่า
ครับ
Twin Power Turbo เนี่ย
ครับ
นะครับหนามันจะสวยเนาะ
ครับ
มันจะสวยแต่มันจะไม่เห็นเครื่องเลย
ไม่เห็นครับ
อ่าผมถอดออกเก็บไว้ที่บ้านนะครับและอย่างหนึ่งก็กันพวกหนูมันเข้าไปซุกด้านใต้อันนี้มันผมได้เห็นอย่างเงี้ย
อ่า
มันดูไม่สวยงามแต่ว่าคนที่ชอบ สายเครื่องยนต์เขาอย่างนี้ชอบบางคนก็ชอบอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
โล่งๆนะฮะโล่งๆนะ
ได้เห็นชุดสายฟงสายไฟเห็นอะไรหมดเลยเนี่ยสายหัวชงหัวฉีดอะไรเนี่ย
อืม ครับผมครับ อ่ะพอเราเติมตัวนี้เสร็จแล้วเราต้องทำไงครับ
ก็เดี๋ยวก็ติดเครื่อง
ก็แค่ขอติดเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยอู้ง่ายขนาดนั้นเลย
ครับติดเครื่องทิ้งไว้สักห้านาทีก็ได้ครับให้มันเข้าไปคลุกกัน
ครับผม ครับผมครับครับอ่านะครับนี่ก็คือ Liquid Moly นะครับประโยชน์ของ Motor Oil นะครับ Saver นะฮะส่วนตัวนะครับผมว่านะครับกระป๋องนี้นี่คือรถรถนะครับรถเก่านะครับทุกชนิดควรใช้อ่ะเดี๋ยวพี่ปูบอกรถเก่าควรใช้แล้วรถใหม่ๆป้ายแดงใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยฮะ
อ้าวก็มันยังโอลิงมันยังดีอยู่อ่ะ
ก็ ก็บำรุงไป
อ่า
นะก็ก็เหมือนกับอ่า ผลิตภัณฑ์ที่ว่าเติมในน้ำยาหม้อน้ำ
ครับ อืม
stop leak
ครับ
นะคือเติมก่อนหม้อน้ำรั่ว
อืม
พอสมมติว่าเกิดเริ่มเป็นรูตามมดปุ๊บมันเข้าไปอุดเลย
อ๋อ
ครับ
ครับผมครับครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะบำรุงเขากลัวหมดประกันถ้ากลัวหมดประกันก็ไม่ต้องทำ
ใช่ครับ
อ่าหมดสามปีก่อนแล้วก็ค่อยค่อยว่ากันเพราะว่า
ครับเพราะพวกนี้ใส่เข้าไปเนี่ย มันดูไม่ออกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องบอกผลิตภัณฑ์พวกนี้มันมันคือสารที่ว่า เข้าไปเพิ่มทำให้เครื่องยนต์เราดีขึ้น
ครับ อ่า
ครับ
ยังไง Liqui Moly เขามี อาร์ แอนด์ ดี มีวิจัยและพัฒนานะครับทดสอบมาเรียบร้อยนะครับและเยอรมันกับเยอรมันเจอกันพอดีนะ
ใช่ครับ
Liqui Moly ของเยอรมันนะครับ bmw ก็เยอรมันนะเพราะฉะนั้นนะครับมันเข้ากันแน่นอนครับ เปลี่ยนถ่ายผลิตภัณฑ์นะครับ Motor Oil Saver เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครรักรถอยากจะเก็บรถนะครับยาวๆนะครับแนะนำนะครับต้องทำนะครับต้องทำนะครับไม่ว่าบ้านคุณจะมีรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับผมแนะนำเลยครับคุณจะต้องมีผลิตภัณฑ์ Motor Oil Saver ตัวนี้นะครับ คุณอย่าลืมนะครับรถยนต์ประเภทนี้นะครับถ้าต้องยกเครื่องออกมานะครับแล้วมา overhaul หรือมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับมันมีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็ไม่ค่อยอยากจะอยากให้มันยกออกมาแล้วมาทำนู่นทำนี่นะกลัวครับกลัวกลัว effect effect จากการซ่อม A เจอ B ซ่อม B เจอ C อะไรประมาณนี้นะครับ